เอ้ามื้อนี้ก็ได้หยังก็ตับบ่
ที่แพ้ในเม่นเมนู
ผมมื้อนี้ก็ไปจ่ายตลาดมากับแม่ครับผม ได้ซี้นมาเนาะเอามาหาเบิ่งผักเบิ่งหยังก่อนเนาะ โอ้ งามๆครับปลูกเองครับ โอ้ซอยพี่น้องมันครับ สี่คูณสี่ครับผมลูกเต๋า อันนี้ทำแม่เพิ่นเฮ็ดอันน้อยๆก่อนครับเดี๋ยวผมสิจัดแบบสี่คูณสี่เลย นี่ก็มี ต้นหอมครับ ใบมะกรูดครับนี่ ใบมะกรูดหั่นมาเรียบร้อยครับผม ตอนนี้ได้ตับมา นี่ก็สามสิบกีบครับ โอ้ เอา เดี๋ยวสิไป เฮ็ดให้เคียงให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งครับผมส่ำนี้ก่อนเนาะ โอ้ คือหยังนี่นี่กู
ก้อย
ก้อยใส่เลือดบ่นี่
หืมเจ้ามักเจ้ากะใส่
เอาร้อยเลือดน้ำนี่ ก้อยร้อยเลือดเพิ่นว่า เป็นตาย้านครับผมอุ้ย อาหารสิงโตครับมื้อนี้ สายโหดครับพี่น้อง
เอาเรา เอาบ่
คนจากน้อยครับคนแดงๆครับผม นี่ละ มาเลยพี่น้องแซ่บๆน้องกันครับผม
เย็นไม่ได้บอกลงไป
แซ่บครับผมมื้อนี้ ฝีมือ คุณแม่แดงอีกแล้วครับผมมื้อนี้
โอ้โหเฮียตก
ชิมมันก่อนเด้อโอ้ น้ำลายแตกจั่วๆ อืม ไม่ได้ครับผม เอาวันนี้พาพี่พาน้องไปกินเนาะวันนี้ แซ่บๆเหมือนกันครับ เอาเรียบร้อยแล้วครับผมวันนี้ก็ จัดใส่จานครับผมใส่ผักใส่บักพริกลูกโดดงามๆครับผม โอ้ไทยพี่น้องเบิ้ง น้ำลายแตกน้ำกันครับ มาเด้อมาเด้อ กินกันครับพี่น้องครับมามามา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสกูทุกคนครับวันนี้มาพบกับอาจารย์บอยภาคกินแล้วครับวันนี้ วันนี้ก็พาพี่พาน้องมากิน อาหารสิงโตครับผมนี่อู้ยจูตับ ก็มี นี่ครับแนะนำกัน ซีนครับผมได้มาแต่ตลาดบางแรงนี่ครับผม อันนี้ก็ เป็นสามสิบกีบครับผมตัวนี้ ไหนว่าใหม่ๆครับแนะนำผักมาเนาะ นี่อันนี้ผักอีเลิศครับนี่ กามาทุกรอบผมก็สิแนะนำของกินกันเนาะ แล้วก็แนะนำผักที่กินครับ เขาที่เฮากินซุมื้อเนาะ ก็มีมะระขี้นกครับผม มะระขมๆครับผมนี่หน่วยใหญ่ๆครับ แล้วก็มีเพกาครับบักลิ้นฟ้าครับผมนี่ แล้วก็มีบักเขือครับ เขือ นี่มาใหม่ๆครับ กระเทียม นี่ครับ ซอยจูนี่เอากันครับผม หอมแดงเนาะตัวนี้ แล้วก็มีถั่วฝักยาวครับ หาได้ง่ายๆครับตัวนี้หาได้ไม่ยากครับ ช่วงฤดูกาลเขา ตัวนี้ก็ ผักกระแยงครับผม งูเงี้ยวเนาะตัวนี้ ตัวนี้ นี่แหละ งูเงี้ยวเนาะ แล้วก็มีบักตูมแค่ครับผมนี่ นี่พี่น้องไว้ร่วมกันครับ แล้วก็ผักติ้วครับสมๆตัวนี้ ผักติ้วไหนมาแต่ ตลาดครับตัวนี้ สมๆครับ แล้วก็ลูกโดดเนาะ ลูกโดดครับมีใหญ่ แล้วก็ข้าวเหนียวเหนียวนอนครับตัวนี้ ข้าวนอนครับผม มา ซิมก้อยอีแมนครับผมก้อยร้อยเลือดครับตัวนี้เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งกัน โอ้ย มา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 เอาไล่ใจห่างครับผมพี่น้อง กินเลยมา คำแรกกันเนาะชิมของอีแม่กัน แซ่บคือเก่าครับ นี่ก็บ้านยุทธเนาะนี่กลับมาอยู่บ้าน อบอุ่นคือเก่าครับ กลับมามา นี่ ผู้เฒ่าเนาะอ่า กินข้าวนำ อืม โอ้ ทำงามๆครับผมนี่ งามครับ โอ้ซิม มันตับก่อนเนาะ เอาเนี่ยล่ะ สิบคูณสิบเลยวะ โอ้ย นี่ครับทำงามครับมา ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินดิบนะครับ อ่ามันเป็นความชอบเนาะของแต่ละคนเนาะ นี่ โอ้ย อุ้ยแก้วครับผม เอาหนึ่งสองสามจัดไป โอ้ตับนะ น้องๆหนูๆที่เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าฝากกินนะครับให้ใหญ่ ใหญ่ขึ้นมาจากหน่อยกันเนาะ เวลาขี่นกครับ สีหนึ่งงามครับผม ผมกำลัง พอกันยัง ลูกโดดครับ มา กินได้บ่ได้มาเบิ่งกันครับ ขอจากครึ่งนึงนะครับบ่ไหวเป็นแห้ง อืมรอให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ สีมันงามครับมันนี่ โอ้ หรือเจ้าขมครับ อืม นะครับกินข้าวแลงน้องกันครับ สามสิบกีบครับ ตัวนี้มันสีกรอบๆครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ แซ่บๆเหมือนกันครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบุญขอบคุณครับไปยัง แฟนๆพี่น้องที่ให้เกียรติรับชมช่อง จานบอยพากินครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ พาพี่พาน้องมากินส่ำนี้เนาะ ก็เบิ่งบรรยากาศ ยามแลงเนาะ กินข้าวแลงนำอีแม่เนาะแล้วก็ได้ มาเว้า สื่อสาร แนวกิน พื้นบ้านเราครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม